<coughs> แม่น้อยสั่งซื้อตัวนี้ค่ะ <coughs> แก้ปวดข้อปวดบ่า แล้วมันนวดขาได้พร้อมค่ะ สั่งซื้อแล้วกำลังจะมาเนาะ คอยดูว่าของที่ซื้อกับสิ่งที่ได้มันจะเป็นจั่งใด เห็นแบบว่ามันขึ้นแบบ <coughs> ฮิตน่ะนะ คนซื้อหลาย เผื่อมันซอยได้พอดีมันลดราคา แม่น้อยก็ลองซื้อมาว่าใส่แล้วสิดีขึ้นบ่นะคะ มาแล้วจ้ะ เขามาแล้วจ้ะ โอ้ย อาบน้ำสระผม มื้อนี้ฝนตกนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้ย ฝนตก ฟ้าฮ้องหึมๆ Ta filma. Ska åka nu eller vänta lite?
Vänta lite.
โอเค ไปซื้อกับข้าวตอนนี้บ่ หาก่อนกับข้าว ฝนมันยังตกอยู่ ขึ้นหนักแต่ละตัว สายชาร์จ สายชาร์จอันเดียวกันกับสายชาร์จโทรศัพท์เลย มันมาแค่นี้จริงๆ เหรอ <laughs> มันต้องชาร์จแบตก่อนสิ ถ้าอย่างนั้นนะ ไม่งั้นมันก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหม โอ้ย ขอชาร์จสายนี้ก่อนสัน มันยังใส่ไม่ได้ ตัวนี้มันนวดขา นวดได้ทุกหม่องว่าซั่นว่า เดี๋ยวมันสิต้องชาร์จก่อน มัน ใจลองกดเบิ่ง ไม่มีไฟอะไรเลย มันต้องชาร์จก่อน ไฟกำลังเข้า เอ้ย แวบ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 อยู่ ไฟกำลังเข้า ต้องรอให้ไฟมันเต็มก่อนเนาะ แม่น้อยเห็นเขาเฮ็ดมันสิมีแบบตัวล็อกแบบนี้ เพราะตัวนี้มันสิอยู่ข้างหลัง เวลาใช้มันจะเป็นแบบนี้ แต่ต้องชาร์จแบตก่อน ตัวนี้มันสิอยู่ ตัวนวดมันสิอยู่นี่ แล้วตัวนี้สิอยู่ข้างหลัง สายนี่สิอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวให้มันเต็มก่อนพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่าแม่น้อยกินยาได้ก็บ่หาย อาการปวดกรามก็ยังเจ็บอยู่คือเก่า มันไม่หายค่ะ อ๋อ นี่ลูกมัน มันสิต้องสะพายหลัง เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์การชาร์จไว้ก่อน เอาสายนี้ชาร์จ กล้องเก็บไว้ก่อน ถ้าใช้ไม่ดีเราส่งคืนได้นะคะ มีประกัน แต่คิดว่าคือสิบ่ได้ส่งคืนดอก ของบ่ได้แพงมาก ประมาณ 2,000 บาทค่ะ ค่าส่งบ่มีเนาะ ชาร์จก่อน ถ้ามันใช้ดีแม่น้อยก็สิเอาไปใช้อยู่เมืองไทยนำ เพราะว่าแม่น้อยปวด แบกหยังแน่ก็ปวด มันเป็นเครื่องนวดพี่น้องนี่ แขนมีผ้าหุ้ม เปิดเบิ่งก็ได้ มันถอดออกซักได้ค่ะ เห็นบ่ ตัวนี้สิเป็นขอบนอกสำหรับเฮาออกซัก เวลาเฮาใส่เปื้อนแล้ว ตัวนี้สิเป็นขอบใน มันเป็นคือนิ้ว เป็นเครื่องนวดคือนิ้วนี่ เขามีอันปอกให้เฮารักษาความสะอาด ใส่แต่มันเปื้อนเหงื่อเปื้อนหยัง เฮาก็เอาไปซักได้นะคะ เขาเฮ็ดหุ้มมาอย่างดี เสื่องเงินได้อยู่เด้เนาะ เวลาไปเที่ยว นี่เด้เครื่องมัน ตัวข้างในจริงๆ นี่ ตัวข้างในจริงๆ เปิดออกได้ เอาไปซักได้ค่ะ รอให้มันชาร์จเต็มก่อน ชาร์จครั้งแรกก็น่าสิทิ้งไว้นานเติบแหละ เดี๋ยวแม่น้อยอ่านเบิ่งก่อนว่ามันได้จักชั่วโมง โอ้ย ตัวหนังสืออีพ่ออีแม่เอ้ย น้อยคักน้อยแน่ ตัวน้อยน้อย มันเก็บแบตทั้งหมด 1,800 แบตนะ เก็บได้ 1,800 แล้วก็มีอันปุ่มเพิ่มความเร็ว มีปุ่มเพิ่มความเร็ว แล้วก็มีปุ่มอัน <coughs> ตั้งจุดเครื่องนวดทั้งหมดสามจุด สามปุ่ม สามอันน่ะ สามฟังก์ชันเนาะ 1,800 อันนั้นก็สิได้โดนอยู่ ได้หลาย รับประกัน 10 ปีพุ้นเด้อเครื่องนี้น่ะ มันบ่ฮอด 10 ปีแล้ว มันสิพังในมือกูนี่แหละ มีสามฟังก์ชัน เปิดได้พร้อมกันทั้งสามฟังก์ชัน หรือสิเลือกเป็นจุดเป็นจุดก็ได้ค่ะ วิธีใส่ก็คือสายตัวนี้มันสิอยู่ข้างหลัง ตัวนวดสิอยู่เทิงบ่าแม่นบ่ล่ะ สายมันสิเกี่ยวคือจั่งเฮาใส่อัน คือเฮาสะพายเป้นะพี่น้อง มันสิอยู่ในลักษณะนั้น แต่มันบ่ได้บอกว่าแบตอะมันใช้ได้จักชั่วโมง เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับจำนวนรอบที่เฮาใช้ แต่ละครั้งแต่ละครั้งเฮาใช้สั้นใช้ยาวส่ำใด แล้วก็ใช้ฟังก์ชันความเร็วความแรงแค่ใดเนาะ ก็ถือว่ามันน่าจะใช้ได้นานอยู่ และอีกอย่างหนึ่งมันดีอย่างหนึ่งคือมันใช้กับสายแบตโทรศัพท์ได้ ไปไสมาไสเฮาก็เอาไปได้ และแม่น้อยก็มี power bank อยู่ ตัวนี้มันให้ปรับ ตัวนี้จะเป็นตัวคล้องไหล่ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับความแน่นหนา เดี๋ยวรอให้มันเรียบร้อยก่อน ยังชาร์จไฟยังแวบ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 อยู่ ไปซื้อของกลับมาพุ้นละคือ เต็มแล้วแม่จ้า ใส่สิ เราดูในรูปอันไหนไปก่อน อันไหนไปหลัง ใหม่ๆ ก็จะงงหน่อยนะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าอันไหนมันอยู่ไหน ใส่ดีบ่ นี่เด้ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัวเปิดเฮาอยู่ไสบัดนี้ เห็นมือบ่พี่น้อง โอ้ แฮงอยู่เด้ อันนี้นวดเอวได้ นวดขาได้นะคะ นวดขานวดแขนได้ เฮาเอาไปใส่ตามจุดแล้วก็ล็อกเอา โซ นี่เด้ค่ะ ถ้าเฮาขยับปุ๊บมันสิหยุดก่อนเลย คันเฮาขยับโตผิดจังหวะมันสิหยุดก่อน อันนี้มันมีฟังก์ชัน นี่เห็นบ่ แม่น้อยกดอีกฟังก์ชันหนึ่งมันสิมีไฟแดงข้างล่างขึ้น คือแบบมีความแฮงขึ้น เฮาต้องเฮ็ดสายที่มันเฮาแบกนี่ สายที่เฮาหิ้วนี่ ให้มันเหมาะกับเฮา จัดให้มันเข้าที่เข้าทางค่ะ มันจั่งสิได้ถืกเส้นเฮาเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยต้องปรับใหม่ เพราะว่ามันอยากหลวมไปนิดนึง แม่น้อยต้องเลื่อนสายรัดข้างหลังนิดนึง นี่ แม่น แม่น้อยต้องเลื่อนสายรัดหน่อยนึง นี่ ถ้าเฮาขยับแล้วมันจับจุดปุ๊บ มันหลุดออกจากจุด มันสิหยุดทำงานทันทีนะคะ อัตโนมัติ ถ้ามันจับเฮาได้ จับเส้นเฮาได้ มันจั่งสิเฮ็ดงานต่อ เมื่อกี้แม่น้อยขยับ มันสิหยุดเองเลยทันที จากราคาเท่าใดว่าลืม มันลด 50% นะคะตอนนี้ แต่คิดเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 2,000 2,100 บ่มีค่าส่งนะคะ เวลาแม่น้อยเจ็บนั่น มันเจ็บหม่องเส้นนี้พอดีเนาะ ถือว่าโอเคมากเลย เดี๋ยวจะเลื่อนใหม่ให้มันเข้าที่เข้าทางกับสรีระของเฮาเนาะ เห็นบ่ ถ้าแม่น้อยขยับปุ๊บ แล้วมันจับเส้นตรงคอเฮาบ่ได้ ไอ้ตัวนวดน่ะ มันหลุดไปข้างใดข้างหนึ่ง แล้วมันจับบ่ถึง มันจับบ่ถึงปั๊บ เลเซอร์มันจับถึงปั๊บ มันสิหยุดเฮ็ดงาน พอเฮาขยับร่างกายเข้ามาถืกร่องปุ๊บ มันสิเฮ็ดงานต่อ นี่คือฟังก์ชันของมันเนาะ มีแฮงขนาดพี่น้อง เลิศค่ะ